สวัสดีครับทุกคนพบกับผมนะครับ Kaling วันนี้เราจะมาเปิดตามล่า Epic นะครับ สัปดาห์นี้มีตอเลสแล้วก็ ฟองริเบลลี่แล้วก็ฟอรันนะครับเนี่ยรับทองมาครับทองเรามีจำกัดนะครับ ทั้งหมด สองร้อย เอ้ย สองพันสองร้อย ทองครับแล้วสัปดาห์นี้ผมก็จะให้น้องชายผมมาเปิดด้วยนะครับเนี่ยแพ็คนี้นะครับผมเราแอบเปิดไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับเดี๋ยวขอเสียงน้องชายก่อนครับผม
สวัสดีครับ
ดีเสียงอาจจะไม่แบบไม่ได้ชัดมากนะครับทุกคนพอดีว่าอัดอยู่ในโทรศัพท์นะใช้หูฟังอัดหูฟังไม่ค่อยดีนะครับตัวที่เราตามล่าก็คือฟองริเบลลี่นะทุกคนอันนี้จะมาพากย์เสียงใส่ทีหลังนะเนื่องจากเรากดอัดรอบแรกแล้วเรารู้สึกว่าเราลืมอัดไปนะครับทุกคนเราก็เลยมาจะพากย์เสียงใส่นะ นี่ครับสดๆร้อนๆนะครับมีทั้งหมดสองร้อยไอ้สองพันสองร้อยทองนะครับมาลุ้นกันครับว่าเราจะได้ไปกี่ตัวครับโดยครั้งแรกนะผมจะให้น้องชายผมเปิดก่อนนะ ว่าจะได้หรือเปล่านะโดยน้องชายผมนี่จะเปิดแบบว่าไม่มีทรงไม่มีสูตรใช่ไหม
ครับ
นี่คือแบบ
เพียวๆเลย
คือเพียวๆแบบอะไรนะไม่มีอะไรนะ
เพียว ไม่ใส่โซดาแบบเพียวๆเลยกดเลย
เนี่ยโอ้ยตึงๆครับมา ลั่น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 
ไป
ลั่นลั่น ลั่นลั่นอ่ะอันนี้แพมอยู่ครับจังหวะนี้ลั่นเลยครับ
ไป
เป็นไงครับขอดูแสงขอดูแสงอ่าแสงยังไม่ค่อยมีครับไม่ออกครับโอ้โหเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยมีไฮไลท์ว่ะมีไฮไลท์ว่ะฮึบฮึบโอ้เป็นสีเขียวทุกคน โอ้โหว่าการไฮไลท์มาทุกคนโอ้โหเสียดาย ตัวอะไรไม่รู้ครับไม่รู้ชื่อครับข้ามไปก่อนเลยครับโอ้โห ของอิตาลีนะครับตัวนี้นะครับผม อะไรนี่อ่านว่าอะไรนี่
ซานิโอโล
ซานิโอโล ตัวอะไรไม่รู้ครับเดี๋ยวค่อยมาหาแนวทางการอัพใหม่นะครับทุกคน ไปครับต่อไปคิวผมบ้างครับขอเปิดทีละร้อยทองนะคนละ คนละสองครั้งก็จะเป็นสี่ร้อยทองโอเคมาละลั่นก่อนเลย ละลั่นก่อนเลย มาครับ ให้น้องชายเปิดต่อครับร้อยทองนี้ครับ ว่าไงครับจะออกหรือเปล่าครับถามว่าจะมีทรงมีสูตรไหมก็ต้องไป
ไป
ละลั่นไปหมุนอย่างงี้โอ้โหขาวขาวจั่วกดข้ามครับขาวจั่ว
<laughs>
ขาวจั่วต้องกดข้ามครับไม่งั้นไม่ได้ครับเสียเวลาครับละลั่นอีกครับไปครับ
อืมอีกรอบหนึ่ง
ครับขอทรงขอสูตรครับขอสูตรครับ ลั่นครับขาวจั่วไหมจะขาวจั่วไหม ขาวจั่วครับข้ามไปให้ไวครับโอ้โหผู้รักษาประตูครับผม ข้ามมา มาอีกครับคนละร้อยทองขอคนละร้อยคนละร้อยทองก่อน ลั่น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 
เฮ้ย
ว่าไง
เฮ้ย
เฮ้ยมีแสงมีภูนะมีภูนะแต่มันไม่มีแสงด้านในลุ้นครับ เฮ้ยโอ้ยกูกดข้ามเลยครับตัวนี้โอ้โหโอ้โหไม่มีอะไรเลยครับผมมา
ได้จัด
มา มาต่อครับมาต่อครับลุ้นต่อครับมาร้อยทองร้อยทองร้อยทองท้ายกดทีละร้อยทองครั้งสุดท้าย อ๋อขาวจั่วข้ามไม่ไหวครับเหลือเก้าร้อยทองสุดท้าย ลั่นลั่นเลย เก้าร้อยทองเลยเด้อเก้าร้อยทองเลยเด้อ ขอหน่อยฟ้องมาฟ้องมาอยากได้แค่ตัวเดียวนะคือผมขาดริมเส้นเนี่ยกองหน้าผมเยอะแล้วอ่ะฟ้องอ่ะขอฟ้องได้ไหม ขอฟ้องได้บอขอฟ้องได้บอขอฟ้องได้บอ ฟ้องมาได้บอฟ้องมาได้บอฟ้องมาได้บอฟ้องมาฟ้องมาขอสูตรขอสูตรลั่นลั่นขอสูตรลั่นลั่นขอสูตรลั่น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 เลยได้ไหมลั่นเลยได้บอลั่นเลยได้ไหมเรียบร้อยมาเอ้ยเอ้ยสองครับผมมาแตกหนึ่งครับผมโอ้ยฮึบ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 
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ โอ้ย เวอร์จัด
ฮึบฮึบลุ้นครับเสื้ออะไรเสื้ออะไร
แดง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 
โอ้โหเสื้อแดงโอ้โหไม่ได้ไม่ได้ฟ้องว่ะทุกคนได้ตอเลสครับ Fernando Torres ครับโอ้โห โอ้มาเลี้ยงเล่าเลี้ยงโล่เลยโอ้โหอยากได้ฟ้องว่ะ เสียดายไปทุกคนแต่ตังค์มันมีแค่นี้อะเนาะมันก็ต้องได้แค่นี้อะเนาะโอ้โหตอเลสครับนี่ครับ ร่างทีมชาติครับร่างนี้ส่วนตัวก็ไม่ได้ตามล่าตอเลสนะตามล่าฟองริเบรี่นะแต่ได้ตอเลสมานะ
คุ้มไหมครับเนี่ยหกร้อยบาท
ส่วน หกร้อยบาทเติมไปก็อยู่ในเกณฑ์กลางๆแล้วกันหรือว่าคุ้มทุกคนใครคิดว่าคุ้มหรือว่าใครเปิดกี่ทองกี่อะไรกี่บาทเติมไปกี่บาทได้กี่ตัวลองคอมเมนต์มาดูครับผม โหดูครับนี่ขออนุญาตไปอัพก่อนนะขออนุญาตขายนักเตะด้วยตัวพวกเกลือได้มาขออนุญาตขายก่อนนะ โอ้มือยังสั่นอยู่เลยครับทุกคนไม่ได้ฟ้องอ่ะได้ตอเลสมาทุกคน ขายครับ ขายหมดครับพวกนี้ไม่มีประโยชน์ครับ คือส่วนตัวนี่คืออยากได้ฟองนะเพราะว่าขาดริมเส้นนะจะได้มาเปลี่ยนกับพวกแบบซาร่าเปลี่ยนกับพวกซอนนึงมินอะไรเงี้ยเพราะว่า เล่นบิดเคอร์เลอร์เบื่อแล้วทุกคนไอดีเนี้ยหรือว่าเราอยากจะเอาแบบว่าไปกระชากตะข่ายอะไรเงี้ยโอ้โห นี่ครับตอเลสครับขออนุญาตอัพนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะงบอาจจะน้อยนะครับไม่ได้เปิดล่าครบทุกตัวนะทุกคนก็ใครที่ชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับส่วนใครที่อ่าเปิดอยู่หรือว่าเปิดแล้วลองคอมเมนต์มาดูครับว่าเปิดกี่ทองหรือว่าใช้ทั้งหมดกี่ทองใช้ กี่ตัวถึงจะออกหรือว่าเหมาแพ็คอะไรอย่างนี้คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับหรือใครอยากให้รีวิวตอเลสสามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับสำหรับวันนี้ Kaling ขอลาไปก่อนบ๊ายบายครับขอบคุณครับอย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์ครับบ๊ายบายครับผมครับ